พี่นี้ เอาเว้ยเฮ้ย ขาดหมดแล้วรถน่ะ
เข้าบ้านมันจะกัดเอา ยังอีก บอกให้เข้าบ้าน ออกมาทำงาน กัดเอาเว้ย พังหมดแล้ว โอ้โห
ที่เกิดเหตุ
ช่วงตรงโต๊ะอ่ะค่ะ โต๊ะพอดี
อืม
คือกล้องอ่ะมันจะจับคือเขาพักเที่ยงอ่ะมากินข้าวเที่ยงข้าวบ่ายเขา
อืม
ก็คือเขาก็มาจอด
อืม
ตรงนี้แหละตรงนี้พอดีตรงที่โต๊ะขายของ แต่เรารถมาจอด ไอ้นั่นรถ
อืมเปิดดูเลยพี่
ยั งไม่ได้เปลี่ยน
แกะดูได้ไหมครับ
แต่บอก
ครับเปิด
มีรูปอยู่นะ พยายามยื้อกับแฟนสองคนก็ยื้อไม่ออก ก็เลยแบบว่าเอาพอมันเป็นอย่างนี้ ก็เลยข้างร้านก็เลยมาช่วย ไปเรียกรปภ.มาช่วยอีก
เจอเดี๋ยว
จะกัดกระเป๋าดีนะเอากระเป๋าออกทันค่ะ แผลเลยอ่ะ ร้ายแรง ช่วงเวลามันเกิดประมาณบ่าย 2:30นะคะ 2:40 กว่า ก็คือช่วงนั้นอ่ะคือ ป้อนข้าวน้องอยู่
ครับ
ป้อนขนมป้อนข้าวแล้วทีเนี้ย อยู่ๆหมูมันก็มาปกติอ่ะมันก็มาบ่อยหมูตัวเนี้ยคือมันมาบ่อยมากเราก็เลยเห็นหมูมันมีผลไม้ เราก็ไปหยิบผลไม้มาทุกทีก็จะให้เขากินก็เลยไปหยิบแอปเปิลมา2
ครับ
ลูกเขาก็กินแอปเปิลก็ปกติ แล้วเขาก็เดินไปร้านกาแฟตรงนี้ค่ะเราเดินไปเสร็จแล้วเขาเดินกลับมาประจวบกับแฟน กลับมา จอดรถ อยู่ตรงนี้ จอดรถเสร็จปุ๊บ หมูมันก็เข้ามาเลย เข้ามาแล้วมันก็ขึ้นรถเลย
อืม
ขึ้นรถไอ้เราก็นึกว่าเอ๊ะมันจะขึ้นเฉยๆ
อืม
มันขึ้นแล้วมันก็แบบ
มีอาการติด
มีอาการติดสัตว์
อืม
เกิดขึ้นเราก็เลยเอ๊ะเราก็ยังตลกอยู่ตอนนั้นยังตลกอยู่คิดว่าเอ้ยเดี๋ยวมันก็คงแป๊บเดียวเพราะมันเหมือนอาจจะเหมือนหมาอะไรเงี้ยที่มันติดสัตว์
ครับ ครับ
ปรากฏว่าไม่ใช่พอสักพักหนึ่งมันก็กัด ทีแรกก็กัดเราก็เอาดึงมันออก มันก็ไม่ออกไม่ยอมออกเลยเราก็เลยแบบว่าเฮ้ยเอายังไงดีพี่ก็เลยไปเอาเปิดน้ำฝักบัวมาราดตัวมัน
อืม
ราดก็อยู่เฉยก็ยังจะแว้งมากัดเราอีกเราก็เลยแฟนบอกเข้าบ้านเลยไม่ต้องออกมาคือมันจะกัดแล้วอ่ะมันจะกัดคนแล้วแล้วบอกรถมันจะล้มแล้วนะเขาก็เลยจับแค่ท้ายรถ ก็ปล่อยให้มันกัดพอกัดเสร็จ มันก็ยังจะไปกัดลามไปกัดบางคนกัดอันอื่น คนที่อยู่แถวเนี้ยเขาก็เลยมาช่วยกัน 4-5 คนเพื่อเอามันออกไป พอมันออกไปได้ไอเราก็นึกว่ามันจะจบ เปล่ามัน วิ่งไป
อืม
ข้างหลังร้านกาแฟมีมอเตอร์ไซค์ก็จะเอาอีกคันหนึ่ง ก็ช่วยกันออกอีกพอตีได้ไล่ได้ก็ไป เสร็จก็เลยแบบ โทรแจ้งผู้ใหญ่บ้าน ผู้ใหญ่บ้านก็เลยบอกว่า มันเกิดเหตุการณ์เนี้ย บ่อยแล้ว บ่อยจนไม่รู้จะแก้ปัญหายังไงแล้วเตือนเจ้าของหมูแล้วบอกเจ้าของหมูแล้วทำให้คนบาดเจ็บอ่ะก็หลายคนแล้ว เขาเลยบอกเอางี้แล้วกันรบกวนไปแจ้งความให้หน่อย ซึ่งเราก็บอกว่ามันต้องแจ้งอยู่แล้วแหละเพราะว่ารถเราพังเยอะมากพังหลายที่
ครับ
เราก็เลยไปแจ้งความ ค่ะ
แล้วติดต่อคุยกับเจ้าของหมูเขาว่ายังไงบ้างอะครับ
พอติดต่อ ออกจากโรงพักมาได้ผู้ใหญ่บ้านก็โทรตามมาเจ้าของหมูอ่ะมาเอาหมูแล้วนะ อยู่ตรงเนี้ยอยู่ซอย5เราก็เลยขับรถไปหา ไปเจอเขา เอาเราก็เอาวิดีโออ่ะที่เราอัด ให้เขาดูว่าพี่หมูพี่อ่ะ กัดรถหนูนะ
ครับ
เขาพูดคำแรกว่า ก็ไปแจ้งความเราบอกว่านี่ไงแจ้งมาแล้ว น้ำเสียงเขาก็เลยเปลี่ยนเขาก็เลยบอกว่าเอางี้แล้วกันนะพี่ ผมหาเช้ากินค่ำ ให้พี่อ่ะเอารถไปตีราคาประเมินมาว่าเท่าไหร่ แต่ว่าผมยังไม่มีจ่ายหรอกนะเพราะว่าเงินเดือนผมยังไม่ออกเงินผมยังไม่ออก แต่รถอ่ะแฟนก็ต้องวิ่งงานใช้งานทุกวันเราก็เลยจำเป็นต้อง ไปทำก่อนแถวเนี้ยเขาเรียกว่าหมูในตำนานเพราะว่า มันสร้างวีรกรรมเยอะกัดเบาะรถทำนู่นทำนี่รถ ซึ่ง ส่วนมากจะเป็นน้องนักศึกษา บางคนเขาก็แบบว่าก็เฉยไปแต่ว่ามีเคสเมื่อวานที่ติดต่อเข้ามาทาง inbox เราก็บอกว่า อยากขอชื่อนามสกุลเจ้าของหมูเพราะว่าเมื่อวานอ่ะเขาหมดไป 1,500 ฉีดวัคซีน ล้างแผลแม่เขาโดนหมูกัด เราก็เลยบอกจุดหมูว่าเจ้าของหมูอยู่ตรงนี้นะพี่ถ้าพี่ไปไม่ถูกค่อยมาหาหนูที่นี่นะเดี๋ยวพาไป เพราะว่า มันยังไงอ่ะต้องรับผิดชอบอ่ะเพราะคุณปล่อยออกมา
ครับ
มันก็ มันก็น่ารักก็ทำว่าน่ารักแต่ว่าถ้ามันเป็นอย่างเงี้ยมันไม่น่ารัก
ครับ
มันทำสร้างความเดือดร้อนให้คนอื่นเขา
ครับ
คือในความคิดเราว่าสัตว์เลี้ยงอ่ะ ไม่ระหว่างหมูหรือว่าหมาคุณต้อง กำกับพื้นที่อาณาเขตให้มันอยู่ไม่ใช่ปล่อยมาแบบนี้สร้างภาระให้สังคม อย่างเราเลี้ยงอะไรเราต้องรู้ว่าเราต้องมีสำนึกว่าเราเลี้ยงอะไร อย่างหมา ก็มีพันธุ์อีก พันธุ์ไหนดุไม่ดุเราต้องรู้
ครับ
คุณรู้ว่าหมูคุณไม่ดุแต่ว่าในช่วงสภาวะที่คุณพูดว่าหมูมันติดสัด คุณก็ต้องกำกับให้มันอยู่ในส่วนพื้นที่ของมัน
ยิ่งต้องดูแลมากเป็นพิเศษ
ใช่ ถูกไม่ใช่ปล่อยออกมาแล้วบอกแล้วมาใช้คำพูดว่าผมเลี้ยงระบบปล่อย คำว่าเลี้ยงระบบปล่อยเนี่ย มันจำแนกได้ว่าปล่อยทิ้ง
อืม
หรือว่าปล่อยแบบไหน
ครับ